ถ้าเกิดจะมีการสร้างก็น่าจะพร้อมภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นอย่างเร็ว อย่างช้าก็ สองพันยี่สิบแปด ก็เมื่อบ่ายนี้ที่แยกไปก็คือไปดูการแข่งขันฟอร์มูล่าวันที่อิโมลานะครับซึ่งเป็นสนาม ประวัติศาสตร์เพราะว่ามีนักแข่งที่เป็นตำนานเสียชีวิตที่นี่ครบ สามสิบ ปีพอดี นะครับ ก็แน่นอนครับท่านผู้สื่อข่าวทราบอยู่แล้วว่าเป็นความประสงค์ของรัฐบาลที่สนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยว ให้มีนิทรรศการให้มีเทศกาลการแข่งขันกีฬาระดับโลกซึ่งปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าฟอร์มูล่าวันเนี่ยเป็นกีฬาอันดับหนึ่งของของโลกเลย นะครับมีการแข่งประมาณ ยี่สิบ กว่าครั้ง ในเมืองต่างๆไม่เคยมีการแข่งขันที่ประเทศไทย ตลอดเวลาหกเดือนที่เราเข้ามาบริหารเนี่ยทางทีมงานของเราเองเนี่ยก็มีการพูดคุยแล้วก็อยากจะให้ มีการจัดแข่งขันฟอร์มูล่าวันที่ประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมก็เรียนเชิญท่านประธาน ของปตทมาด้วยท่าน ท่านชัดชัยนะครับพรหมเลิศมากับ คุณกวินกาญจนพาสซึ่งเป็นผู้ที่รับสัมปทานทำสนามบินที่อู่ตะเภาซึ่งมีที่ดินอยู่นั้นเยอะก็อาจจะถ้าเกิดถ้าเกิดตัดสินใจว่าจะเป็นสนามแข่งขันก็อาจจะไปซื้อที่อู่ตะเภาบริเวณนั้น เพราะนั้นทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็มาให้ความมั่นใจกับเขาว่าทั้งไม่ว่าจะเป็นความพร้อมของสนาม ซึ่งถ้าถ้าเกิดจะมีการสร้างก็น่าจะพร้อมภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นอย่างเร็วอย่างช้าก็ สองพันยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็มีผู้สนับสนุนสปอนเซอร์รายใหญ่คือบริษัท พี ที ที นะครับซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีอยู่ว่าที่เราเคยเขาเคยมีแข่งขันฟอร์มูล่าวันที่มาเลเซียก็มีบริษัทเพโตรนัสซึ่งเป็นบริษัท ปิโตรเคมซึ่งใหญ่ระดับโลกเหมือนเหมือนกับปตทนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มาให้ความมั่นใจเขาเราพร้อม ผมเชื่อว่ารายการนี้เนี่ย <coughs> ทั้งผู้จัดแล้วก็ผู้แล้วก็เจ้าบ้านเองก็อยากให้มีการจัดเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างมั่นใจว่า อีกไม่กี่เดือนก็จะมีข่าวดีนะครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ